ขวัญอยู่ทางแก้ม ขวัญอยู่ทางคาง ขวัญแอวบาง ขวัญอยู่ทางนมพร้อม ให้มานั่งสู่พาขวัญดอกว่า มาเด้อขวัญเอ้ย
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 ขวัญเพิ่นดอกว่าให้เจ้ามามื้อนี้ 3 วันแล้วให้เจ้าได้แก้วมงคล นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบแขนไปก็ให้ได้เงินหมื่น สิ่งใดที่ดีๆ ก็ให้เกิดแก่เจ้า ข้อยผู้ฮู้นักปราชญ์ฟังธรรม ขวัญอยู่แถวเถียงทางต่ำ เฮียนหลังนั้นกะว่าเฮียนอา เฮียนหลังใหญ่กะว่าเฮียนป้า คันเจ้าได้ป้ามาก็ให้ส่งบ้านส่งพ่อส่งแม่ คันเจ้าได้มีลูกชายก็ให้เป็นผู้ประเสริฐ ได้เกิดลูกแก้วเกิดห่วงอุทร ได้ฟังสอนคำสอนของพ่อของแม่ คันเจ้าไล่ไก่ก็ให้ว่า โอ้ ไล่ไก่ว่ายังไง ถ้าไก่จะจิกข้าวเปียก
เจ้าสาวยิ้มหน่อยครับ
เสียงไล่ไก่เด้อ ลูกเขยเจ้าอะ
ครับ
เสียงไล่หมาก็ให้ว่า เออ ไล่หมาก็ให้ว่า เซ เซ ไล่เป็นว่าไล่หมา ไล่ควายก็ให้ว่า ไล่งัวไล่ควายเข้าเฮียนเข้าสวนเข้านาว่าจังไดล่ะล่ะ เฮ้ย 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 ไล่งัวไล่ควายเนาะ ไล่งัวไล่ควายก็ให้ว่า เฮ้อ เฮ้อ เจ้าเป็นลูกสะใภ้เพิ่นแล้วกะให้เจ้ามาแต่งพาขวัญ เจ้าอย่านอนตื่นสายเด้อล่ะเปิ้น นอนกะให้ตื่นแต่เช้าเช้า ก่อนสินอนกะให้กราบเท้าสามี ฟังอาจารย์กำลังสอน ก่อนสินอนกะให้กราบเท้าสามี พี่จ๋า พี่จ๋า เว้ากันกะเว้านัวหัวม่วน เข้าใจบ่ล่ะ คันเว้ากับเมียกะอย่าว่ากูว่ามึง เออ น้องเอ้ย หล่าเอ้ย คำเอ้ย ที่รักจ๋า หรือตัวเองเขากะเว้ากันไป กะบ่เป็นหยัง เมื่อนี้เจ้าเป็นลูกสะใภ้แล้ว กะให้เจ้าเป็นคนดี มีลูกมีหลานกะให้เจ้าเป็นคนดี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อเรียกขวัญของเจ้า กะให้ลูกทั้งสองจงคอยเพียรเอา เอิ้นขวัญครั้งสุดท้ายดังๆ
มาเด้อขวัญเอ้ย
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 มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าอยู่ไสกะให้เจ้าพาชมหนีนำ เทิงค่ำกะให้เจ้าเข้าบ่อนนอน เข้าเตียงหมอนแล้วกะให้เจ้าทำแต่ความดี ความสุขความเจริญจงมีแด่ลูกทั้งสอง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภา